สวัสดีครับเพื่อนๆครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ มาทานหมูทอดเจียงไฮ้นึกว่าจะเป็นเจียงไฮ้แต่
นครสวรรค์
นครสวรรค์เพิ่งซื้อบอกเขาซื้อสูตรมา
ก่อนเป็นเจียงไฮ้เจ้า
นครสวรรค์อำเภออะไรอ่ะ
ลาดยาวอำเภอแม่วงเมื่อก่อนมันเป็นลาดยาวเดี๋ยวนี้มันเป็นแม่วง
แม่วง เข้าไปลาดยาวนู่นนะฮะ
จ้าเดี๋ยวนี้เป็นแม่วงแล้วจ้า
นี่ทานอาหารเขามีอะไรขายบ้างมีกุนเชียงอันนี้อะไรครับหมูยอเหรอ
หมูยอจ้า
โอ้โหหมูยอน่าทานมาก
เชียง แล้วก็มี
อันนี้หมูอะไร หมูกระเทียม
อันนี้หมู อันนั้นหมูกระเทียมวุ้นเส้นแล้วก็มีเดี๋ยวมีแหนมซี่โครงแก้วด้วยค่ะ
หมูกระเทียมวุ้นเส้น
มีแหนม
อันไหนที่ว่าเล็กเป็นหมูเชียงรายคืออันไหน
หมูใช่ไหมหมูเนี่ยแหละอันนี้แหละที่เขาทอดเนี่ย
อันนี้นะไอ้ทอดเนี่ยนะครับคือหมูเชียงรายนี่
แล้วก็มีแหนมซี่โครงแก้วมีไก่ทอดเกลือจ้า
แหนมซี่โครงแก้วไข่ไก่ทอดเกลือ ข้าวเหนียวก็10 บาท20 บาท
5 บาทก็ได้จ้า
5 บาทก็ได้ฮะ
กินให้หมด5 บาทก็ได้จ้าแป๊บนึงจ้า
มีหลากหลายราคานะ5 บาทก็ได้ เอาสีอะไรมาสั่ง หมูทอดกำลัง มีหมูทอด60 บาทครับ60 บาท อันนี้60 บาท
มีอะไรมั่ง
60 บาทอันนี้ก็เป็นหมูเชียงราย นะหมูเชียงรายร้อนๆเลยร้อนๆ อันนี้ หมูยอ อันนี้หมูกระเทียมวุ้นเส้น อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวฮะ
ให้เรียบร้อย แหนมจ้า แหนมกำลังทอด ข้าวเหนียวดำ ห่อละ5ห่อละ10เอง
อร่อยฮะ หมูเชียงรายหมูเชียงราย
ของจีบ
ลองชิมหมูยอดูฮะ
ของอร่อยมาก ห่อละ5ห่อละ10
ข้าวเหนียวมีห่อละ5ห่อละ10 10 บาทเริ่มเลยฮะ นี่หมูกระเทียมหมูกระเทียม หมูกระเทียมวุ้นเส้น
โอ้ยเหมือนหมูจะหิว
อร่อยไปอีกแบบนุ่มดีครับ
หิวจะซื้ออะไรมันแพงเลยตรงนี้แพงแมสก็ไม่ เห็นหน้าพนักงานเซเว่นก่อน เลย เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างพูด2-3 คำรู้เรื่องต่อจากนั้นก็ไม่รู้เรื่อง